เวลาหว่านปุ๋ยหว่านฟานนะครับ ข้าวได้อายุได้ 2 เดือนแล้วครับ ใส่ยูเรียก็ตาย มาติดตามเบิ่ง ใส่ยูเรียเพียวๆ เลย หว่านลงไป เป็นไง หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังค่อยใส่ยูเรีย เพราะว่าต้นข้าวมันจะได้ไฮโดรเจนหลาย
ที่ชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ หว่านปุ๋ยหว่านหยังมีน้ำมีท่าครับ ข้าวตัดครับ ตัดออกเรียบร้อย น้ำฝนฟ้าลงมาแล้วก็พร้อมนะครับ มีน้ำมีท่าแล้วครับ หว่านปุ๋ยครับ หว่านให้ทั่วแปลงครับ ยูเรียลงอย่างเดียว เพราะว่าตอนแรกๆ นี่ข้าวมันต้องการธาตุอาหารไฮโดรเจนนะครับ นี่ข้าวน้ำท่ากับข้าวตัดครับ สิงามออกลักษณะนี้ครับ ทางทุ่งกุลาฮ้องไห้ พี่น้องพบประสบความภาวะกับอันนาหกนานี่บ่ครับ ตัดออกนะครับ มีวิธีแนะนำนะครับ ตัดออกให้เกลี้ยงเรียบร้อยเลย ให้มันขึ้นมาตอใหม่ ให้มันป่งใหม่ครับ แตกขึ้นมาใหม่ครับ มีน้ำมีท่า ฉีดยาจักหน่อยหนึ่งครับ หมาแดงลงไป วันนี้ก็เอาปุ๋ยอัดลงไปนะครับ เมื่อถ้ามาติดตามผลมั้งครับ นี่ครับ นี่ทางบ้าน ทางทุ่งกุลาฮ้องไห้ มันเขาเจ้าพากันเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ อีกจักประมาณกับเดือนหนึ่งครับ เมื่อ 20 มื้อ เฮามาติดตามผลว่าเฮาสิได้ผลส่ำใดครับ น้ำท่าก็ข้าว มีข้าวตัดมันสิออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ ป่งแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ตัดใหม่ครับนี่ ฉีดยาไปได้อาทิตย์กว่าเลยครับ บัดนี้พอมันฟื้นโตได้แล้วก็ผักบุ้ง หญ้าโปเปะ หรือว่าหญ้าอิหยัง นี่ก็หว่านปุ๋ยครับ อัดลงไปเลยครับ ว่ามันสิได้ผลส่ำใดพี่น้องต้องมาติดตามเบิ่งครับ อีกประมาณจัก 20 มื้อยังค่อยมารับชมเบิ่งว่ามันสิได้ผลส่ำใดครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ ยูเรียมันเป็นธาตุไฮโดรเจนครับ สาร 4600 นี่ครับ บ่ว่าแตะกาใดครับ หว่านลงไปนี่ว่าบ่เกิน 6-7 มื้อครับ มืดตึ๊บขึ้นมาเลยนะครับ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ลาจากพี่น้องนะครับ โอกาสหน้าจะค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับ อีกจัก 15 มื้อหรือว่า 20 มื้อค่อยมาติดตามผลนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมช่องนี้ครับ โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ